ทุกคนสองคนนี้ลบกัน
ไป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  ไปเอ๊ะอย่ามาเล่นะ ไปไหนเหรอ เออ เออ
ชมพู่
เออ
สูปาเต้กับน้ำเข็ง ชม
ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ชมพู่ สูปาร์ตี้กับน้ำขิง
หมานี่ มาประกาศผล
ทุกคน ที่ว่าเราถ่ายที่ประกาศผลใช่ไหมคะ นั่นแหละเพราะว่า
เมื่อตะกี้เรา
เราลงไม่ได้ มันลงไม่ได้นะคะ มันนานเกินนะคะ ขอโทษที่ลงไม่ได้นะคะ แต่ก็กดใจให้คลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวไปแล้ว
บัวได้หนึ่ง
ลบกัน
ไม่เชื่อ บัวได้หนึ่ง ชมพู่ได้หนึ่ง บัวได้หนึ่ง
หยุดหน้าแรง
ชมพู่ได้หนึ่ง เฮ้
ชมพู่ได้หนึ่ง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 ชมพู่
เฮ้
เอ้า
กูได้หนึ่ง